การรองรับสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างมีคุณภาพนะคะ ทางด้านท่าอากาศยานหาดใหญ่ก็ได้มีการจัดกิจกรรมค่ะ โครงการดูแลผู้สูงอายุประจำปี 2568 ขึ้นค่ะ โดยทางด้านท่าอากาศยานหาดใหญ่เขาได้จัดโครงการดูแลผู้สูงอายุประจำปี 2568 โดยจัดขึ้นที่โรงแรมเดอะซิกเนเจอร์โฮเทลแอร์พอร์ตหาดใหญ่ค่ะอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ซึ่งได้รับเกียรติจากนายกฤษดาภุกทรัพย์ผู้อำนวยการท่าอากาศยานหาดใหญ่ เป็นประธานเปิดโครงการในครั้งนี้ พร้อมด้วยพนักงานนะคะผู้บริหารรวมถึงผู้สูงอายุในพื้นที่ชุมชนโดยรอบท่าอากาศยานหาดใหญ่ เข้าร่วมโครงการจำนวน 80 คนด้วยกัน โดยแบ่งเป็นนะคะจากอำเภอคลองหอยโข่งจำนวน 40 คน และจากอำเภอหาดใหญ่จำนวน 40 คนที่เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ โดยได้รับการสนับสนุนการจัดกิจกรรมจากสำนักงานสาธารณสุขอำเภอคลองหอยโข่งและโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทุ่งตำเสา ซึ่งเป็นหน่วยงานหลักในการดูแลผู้สูงอายุในพื้นที่ เพื่อเป็นการส่งเสริมสุขภาพกายและสุขภาพจิตของผู้สูงอายุ และเพื่อให้เป็นไปตามการดำเนินงานของท่าอากาศยานหาดใหญ่ค่ะ ซึ่งสอดคล้องกับการรับผิดชอบต่อสังคม ภายใต้แนวคิดการเป็นสนามบินที่เป็นพลเมืองที่ดีของสังคม และเป็นเพื่อนบ้านที่ดีของชุมชน อีกทั้งยังสอดคล้องกับนโยบายด้านการดูแลสุขภาพผู้สูงอายุของรัฐบาลอีกด้วย โครงการนี้ค่ะมีกิจกรรมที่น่าสนใจมากมายทั้งด้านวิชาการและสันทนาการ โดยช่วงเช้าค่ะก็จะมีวิทยากรซึ่งเป็นนักวิชาการจากสาธารณสุขอำเภอคลองหอยโข่งมาให้คำแนะนำให้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพ และโภชนาการที่เหมาะสม รวมทั้งการออกกำลังกายเพื่อดูแลสุขภาพจิต และสุขภาพกายของตนเองแก่ผู้สูงอายุ ขณะที่ช่วงบ่ายก็เป็นกิจกรรมสันทนาการภาคบันเทิง เพื่อเป็นการเชื่อมสัมพันธ์ระหว่างผู้ร่วมกิจกรรมจากชุมชนต่างๆ และพนักงานท่าอากาศยานหาดใหญ่ ไฮไลท์ในช่วงบ่ายค่ะก็น่าจะเป็นการประกวดร้องเพลงสำหรับผู้สูงอายุค่ะ ที่ทุกคนโชว์พลังเสียงร้องและลีลาการเต้นกันอย่างเต็มที่ โดยผู้เข้าประกวดบางคนเพิ่มสีสันที่น่าสนใจมากขึ้นค่ะ เพราะว่ามาพร้อมทีมหางเครื่อง หรือทีมแดนเซอร์นั่นเองค่ะสำหรับผู้ชนะการประกวดก็จะได้รับเงินรางวัลมูลค่าถึง 5,000 บาทด้วยกันค่ะ ส่วนรางวัลรองชนะเลิศและรางวัลชมเชยอื่นๆนะคะ ก็ได้รับเงินรางวัลปลอบใจเช่นกันค่ะ เรียกว่าตลอดทั้งวันนอกจากจะได้รับความรู้แล้ว ยังมีรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ เพื่อเป็นการเพิ่มพลังงานความสุขให้กับผู้สูงอายุ และก็ทุกคนที่ร่วมงานในครั้งนี้ เรียกว่าทำให้ทุกคนลืมอายุตนเองไปเลยทีเดียวค่ะ